ร้าน เจ๊ดา เยาวราชตลาดเก่านะฮะกั้งดองปูไข่ดองครับ อันนี้คือพี่นกนะ พี่นกเป็นคนบริหารจัดการตอนนี้นะฮะคุณแม่ดาก็หรือว่าเจ๊ดา ท่านก็จะมาวันที่มีกั้งเยอะๆมาแกะกั้งนะแต่วันนี้รู้สึกว่าท่านไป ท่องเที่ยวนะวันนี้กั้งแจ้งว่ามีน้อยก็เลยไปเที่ยวแจ๊นะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะฮะ ก็ เพื่อนๆเข้ามาดูในคลิปกันเยอะมากนะเกือบล้านวิวแล้วนะสำหรับร้าน เจ๊ดาเยาวราชผมก็มีโอกาสได้มากรุงเทพแล้วก็กลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่คือ ปูม้านะฮะ เป็นปูม้า ดองน้ำปลานะก็จะราดน้ำปลาเข้าไปนะ นี่ครับ สำหรับคนที่ชอบ สายยำสาย ของดองนะฮะทะเลดองนะฮะมาได้ที่นี่ไม่ผิดหวังนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นไซส์ที่คัดพิเศษนะไม่ใช่ว่า เป็นปูเล็กหรือว่าปูอะไรพวกนี้นะฮะเขาจะคัดพิเศษมาเลยนะ ที่นี่ไม่ใช่มีเฉพาะปูนะก็จะมีพวกกุ้งด้วยนะกุ้งหวาน ปูแสมปูแปะ แล้วก็กั้งนะฮะ กั้งไข่กั้งธรรมดานะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นปู
เอาสาม
ดำนะฮะ
ชิ้นก็พอ
สามชิ้นสามชิ้น
มา2 ขีด กุ้ง2 ขีดเจ้าเดียวกัน
ราคายังปกติอยู่เนาะ ราคายังปกติอยู่ใช่ไหมฮะราคาเดิมอยู่ อ๋อ
มันแพงตอนนี้มันแพง
อ๋อ
2 ขีดตอนนี้ได้300
อ๋อ300เหรอโลละใช่ไหมอ๋อโลละ300หอยแครงดองนะฮะ อันนี้เป็นปูดำนะ เขาเรียกว่าปูทะเลนะฮะแต่เนี่ยเป็นปูทะเลเหมือนกันแต่เขาเรียกปูม้านะครับ อันนี้บางที่บางแห่งเขาเรียกปูขุด
มาสองกุ้งสอง
ปูดำอะไรพวกนี้มันอยู่ในรูนะพวกนี้นะฮะ เนี่ยไข่เยอะมาก โอ้โหดูไข่แล้วก่อน แม่เจ้ามันเยอะขนาดนี้นะฮะนี่ไข่จริงๆนะไม่ใช่ไข่ฉีกเข้ามานะ <laughs> ไข่จริงเลยนะฮะมันจะเกาะตามกระดองนะฮะ พวกนี้ทำไม่ได้นะนี่มันจะเกาะตามขอบกระดองแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เลยนะ แล้วกล้ามเกิ้มก็ทุบ ไปทุบหรือเปล่า อ๋อยังไม่ได้ทุบนะ จะราดน้ำปลานี่ขอบของไข่มันจะอยู่อย่างนี้นะ เนี่ย อันนี้คือแกะกระดองบนมาแล้วนะเนี่ย โอ้สวย สวยมาก ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่นก1,600นี่โลนึงนะโลนึงได้ประมาณกี่ตัวไซส์เนี่ย
ไซส์นี้3 ตัวโลค่ะ
3 ตัวโลเนาะโอ้ก็ได้เยอะนะ3 ตัวโลอ่ะมันเป็นเอา
แต่ละวันก็มีหลายๆไซส์ค่ะมา
เวลาให้ทั้งกระดองด้วย
ตัวเล็กตัวใหญ่ใช่แล้วแต่ลูกค้าเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ตามน้ำหนักช่าง
ครบองค์ประกอบใช่ไหม อ๋อทางตามน้ำหนักเลือกจะเอากระดองก็ได้แม่ก็ได้แต่กระดองผมว่าน่าเอาเพราะมันมีไข่ไง
ไข่กับมันเนาะไข่กับมันจะอยู่ช่วงนี้ไข่กับมัน
<laughs> เออไข่มันเกาะอยู่ไง เออไข่กับมันเกาะนี่อยู่นี่น่าเอานะฮะใครไม่เอาเสียดายนะ
น้อยหนา
บางคนจะเอาเฉพาะตัวแล้วก็กล้ามไปนะก็แล้วแต่นะ เพราะเราเขาชั่งตามน้ำหนักอยู่แล้วนะฮะ โลละ
โลละ1,600ค่ะขีดละ160
ขีดละ160
เท่าไหร่ก็ได้นะคะตามน้ำหนักชั่งแล้วแต่ลูกค้าซื้อตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ย
เป็น อ๋อแล้ว
ตัวที่ให้
แต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะ นี่กั้งนะฮะ อันนี้คือกั้งนะฮะโอ้น่ากินนะ กั้งนี่มีอีกไหมครับวันนี้หรือว่ามีแค่นี้
ว่างวันนี้ไม่มีแล้ว
โอ้เหลือแค่นี้นะจำนวนจำกัดนะฮะ
ฝนตกก็เลยหายไปเลย
วันนี้จำนวนจำกัดแต่ว่าปูมีเติมแน่นะวันนี้ปูมีนะฮะ
ตัวไม่เลือกตัวเลย
ปูมีนะฮะ ช่วงนี้ขายถึงเย็นไหมครับ พี่น้องช่วงนี้
เราเหรอ4:30
4:30เนาะ4:30ก็คือของหมดก็ แยกย้ายกลับบ้านแล้วกันนะฮะเพราะว่าขายกันตั้งแต่
ย้ายกลับ
เราขายตั้งแต่กี่โมงนะเวลาเริ่มนะ
ขายประมาณ9:30ค่ะวันจันทร์
9:30 ของทุกวันแล้วอยู่ไหนอยู่วันไหน
จันทร์
วันจันทร์วันเดียวนะ หยุดแค่วันจันทร์วันเดียวนะฮะในหนึ่งอาทิตย์นะหยุดวันจันทร์วันจันทร์อย่ามานะเดี๋ยวจะไม่เจอนะฮะ
ลูกค้าลืมวันอีกเลย
ขออนุญาตหยุดหนึ่งวันซักผ้านะ
จะไปใช้เงิน
<laughs> อยู่ไปใช้เงินบ้างเออใช่ใช่ใช่นี่ฮะ ก็ขายกันมาตั้งแต่กี่ปีครับมาแล้วนะฮะ
ไปอยู่แล้ว
โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ
กระเทียม
โอ้ยเยิ้มเยิ้มมันเยิ้มขนาดนี้เนาะ ไข่แน่นๆ
เริ่มเยอะแต่ไม่มีแต่งตัวเลยไม่โปะหน้าด้วย
ไข่แน่นๆไข่แน่นๆไม่โปะหน้าด้วยนี่ตัวของมันเองนะ แม่เจ้า
มันก็ยับนี่ไม่ต้องยับไม่ได้
The crab the crab ภาษาอังกฤษเขาเรียก the crab นะฮะ
ไข่เหลืองเนาะ
เออไข่แดงไข่เหลืองนี่แช่น้ำปลาเข้าไปว้าวนี่ The price นะ The crab Thailand Chinatown in Bangkok Thailand นะฮะ โอ้แม่เจ้า นี่ปูม้า ปูม้านี่ราคาเท่ากันไหมครับ
1,200ค่ะขีดละ120
ไอ้นี่จะถูกกว่านะ1,200นะฮะ
เนื้อหวานเลยค่ะ
นี่เนื้อหวานนี่1,200อันนี้เขาเรียกปูดำเนาะ
ทะเล
ปูทะเล1,600
จ้า
ปูม้ากับปูทะเลอ่ะก็ปูทะเลเหมือนกันแต่
น้ำทะเลเหมือนกันแต่ชื่อเขาเรียกไม่เหมือนกัน
ชื่อเขาเรียกไม่เหมือนกันเนาะ นี่ครับ อันนี้คือมันเริ่มจะเข้าน้ำปลาแล้วนะมันเข้าเนื้อแล้วนะ
แต่ข้างในก็เนื้อหวาน
ข้างในเนื้อหวานเวลาเอากลับบ้านนี่ เวลาจะแพ็คกลับบ้านพี่นกเขาจะใส่น้ำปลาไปให้นะแล้วแกจะบอกว่าก่อนจะกินเนี่ย เขาจะให้เทน้ำปลาออกนะฮะ เพราะว่ากลัวมันจะเค็มนะให้เทน้ำปลาออกแล้วก็กิน
โจเป็นน้ำจิ้ม
ครับ <laughs> แล้วก็
โจมาถ่ายน้ำจิ้ม
อ๋อนี่น้ำจิ้มพี่นกเชิญชวนดูน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห
รสเด็ดเลยค่ะ
รสเด็ดเลยนี่ครับ ใช้สูตรพริกสดเนาะ
ค่ะ
อ๋อเป็นพริกสดนะฮะ โอ้ใช้ทีเป็นแบบ
รากผักชีเห็นไหมรากผักชีย้อยออกมา
ใส่แล้วสูตรรากผักชีด้วย
หลายกระมัง ใส่ให้เยอะให้ไปราดด้วยไม่ได้ให้ไปจิ้มที่นี่ให้เยอะให้ไปเทราดหมด
อ๋อให้เป็นราด ราดตัวไปเลยนี่ครับ
เครื่องอยู่ตรงนี้เนาะ
มีเครื่องเคียงด้วยมีอะไรเอ่ยกระเทียมหัวหอม พริกสด มะระ มะม่วง ผัก สะระแหน่ หัวหอมโอ้โหนี่ฮะ เป็นล็อกเล็กๆนะเขาเรียกล็อกเล็กๆล็อกเล็กๆแล้วก็ทำกันตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่จำกัดนะไม่ใช่เป็นร้าน อะไรที่ใหญ่โตนะฮะนี่ครับ ทำกันตรงนี้นะฮะ
แจ้ง
นี่น้ำจิ้มให้ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ หลายขีดนะเนี่ยถุงนึงก็ให้ไว้ราดไปเลยนะ นี่ก็จะมีคนมา เบรกนะฮะทั้งคนไทยแล้วก็ คน ต่างประเทศนะมาถึงก็มาหยุดดูตรงนี้ตลอดนะฮะแต่คนที่ซื้อจริงๆเป็นคนไทยนะ <laughs> เป็นคนไทยนะเนี่ยก็เข้าคิวกันอย่างนี้นะฮะขอเข้าคิวรอนะฮะ
ร้อยกุ้งหวานหนึ่ง
เฮ้ยกุ้งหวานกุ้งหวาน กุ้งหวานนี่กินกับข้าวเหนียวเหรอ
ทั้งตัวนี่
<laughs> กินกับข้าวต้มนะคนจีนนะ
ต้มก็ยำเหมือนกุ้งแห้ง
อ๋อยำเหมือนกุ้งแห้งก็ได้
มะนาว
บีบมะนาวเข้าไป
แดงพริกขี้หนู
อ๋อหอมแดงพริกขี้หนูผักชีเข้าไป ยำ
อย่างนี้ได้เลยถ้ากินเปรี้ยวก็ใส่มะนาว
แต่ไม่ใช่ออกรสชาติหวานนะถ้ายำมันก็โอเคครับทำให้ไปเลี่ยนนะ
ย่างครึ่ง
นี่ครับ
ครึ่งสองห้าค่ะ
เบอร์พี่นกนะมีนะฮะซูมให้ดูนะเผื่อใครอยากจะโทรมาคุยมาจอง สั่ง LINE MAN สั่ง Grab ได้นะที่นี่นะฮะ เขามี contact กันอยู่นะ อยู่หน้าร้านขายทองใบนะฮะ นี่อยู่นี่เลยร้านทองทองใบนะ เยาวราชซอย11นะฮะ เห็นคนถามกันมาเยอะนะฮะตอนนี้ไม่ต้องถามกันแล้วนะ <laughs> เยาวราชซอย11นะฮะ ร้านขายทองทองใบ เจ้าเก่าดั้งเดิมนานมาแล้วนะนี่ครับ ช่วงนี้ก็ซบเซาตามสภาพเศรษฐกิจนะเพราะว่า พูดตรงว่าเศรษฐกิจมันก็ฝืดเคืองนิดนึงคนไม่ค่อยจะมี กระตังจับจ่ายใช้สอยนะฮะเงินทองหายากช่วงนี้นะ เป็นยุคข้าวยากหมากแพงนะฮะก็คนที่ พอจะมีกำลังซื้อก็ยังมาซื้อมาอุดหนุน เจ๊ดาหรือว่าพี่นกได้นะฮะ ก็ขายกันอยู่แบบนี้ทุกวันนะฮะ หยุดวันจันทร์วันเดียวนะ นี่ แม่เจ้าแม่เจ้า นี่เป็นหอยเสียบ หอยเล็กๆอยู่ในป่าทรายอยู่ในผืนทรายของทะเลนะฮะตามชายหาดนะฮะหอยตัวนี้ ที่บางเบิด บ้านผมก็มีนะฮะ ก็เห็นเขามาขุดกันแล้วก็เอาทัพพีนะตักข้าวนะมาขูดขูดขูดตามชายหาดนะเวลาน้ำลงนะก็จะเจอหอยพวกนี้นะครับ เขาเรียกว่าหอยเสียบนะหอยเสียบสามารถเอามาดอง ล้างให้สะอาดนะฮะแล้วก็มาดองนะ ดองน้ำปลาแบบนี้แล้วก็ไป ใส่หัวหอมใส่ พริกใส่ ผักชีเข้าไปนะสามารถกินกับข้าวต้มได้นะ นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นหอยดอง หอยดองในสูตรที่ไหนครับ
อ๋อแม่กอง
แม่กลองนะเป็นสูตรแม่กลองนะฮะ
อ๋อไม่ใส่สีค่ะ
โอ้ อันนี้สีธรรมชาตินะ
จ้า
สังเกตดูจะไม่ใส่สี
น้ำมะขามเปียก
เป็นน้ำมะขามเปียกใช่ไหมอ๋อน้ำมะขามเปียกนะพี่นกบอกนะ นี่ฮะ <coughs> ร้านนี้คัดสรรวัตถุดิบที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ เราสังเกตดูหอยแครงเขาจะขัดสีขัดไอ ให้มันขาวเลยนะ ขัดเลี่ยมเลยนะฮะ ไม่ใช่จะมีพวกดินอะไรพวกนี้เกาะอยู่นะเขาจะขัดให้เลี่ยมเลยนะ นี่ครับ น่ากินมากแล้วก็ตัวนี้จะเป็น กุ้งนะ อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรครับพี่น้อง
ใช่น้ำปลาค่ะ
กุ้งแช่น้ำปลามันเป็นกุ้งลายกุ้งอะไรแชบ๊วยป่ะ กุ้งแชบ๊วย
บอก
อ๋อเป็นแชบ๊วยนะ เนื้อมันจะเหนียวเหนียวนุ่มๆเหรอ
แล้วจะกรอบๆเด้งๆอ่ะ
อ๋อเนื้อกรอบเด้งนะ
จ้า
เด้งธรรมชาตินะเราไม่ได้ใส่สารอะไรเนาะ
ซื้อที่ท่าเรือแล้วก็แกะเลย
อ๋อถือท่าเรือแล้วแกะเลย
ซื้อจาก
โอ้
นี่เลยที่ทะเลเลย
มันหลายกิโลมากเลยบนฐานเนี่ย
เทหลายรอบ
อ๋อเทหลายรอบนะเนี่ย
ที่คน
แล้วก็แต่งสีด้วยพริกแดงแล้วมันจะเข้ากันนะ แล้วก็กระเทียมนะฮะ
เราก็มีเครื่องก็มาล้างสลัดแหนกกระเทียมหน่อย
อ๋อ
ชุดยำ
มันจะมีชุดยำเข้ามานะเป็นเครื่องเคียงนะอยู่ด้านนู้นนะ นู้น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 แถมให้ไปเลยนะ ไม่ได้เสียตังค์เพิ่มนะก็คือใส่ไปในชุดของมัน ชุดยำแถมให้นะ เราจะซื้อทีละเริ่มต้นที่2 ขีด3 ขีดอะไรก็ได้นะไม่ใช่ว่าจะต้องซื้อเป็นโล
ตามใจลูกค้าเลย
ตามใจลูกค้าเลยเพราะช่วงนี้รู้ว่า
ซื้อเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่กินเยอะกินน้อยแบ่งขายอยู่แล้วน้ำหนักก็เฉลี่ยเท่ากันค่ะ
ใช่ ใช่
โลเป็นขีด
ใช่ครับเราไม่บังคับกันอยู่แล้วเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจฝืดเคืองนิดนึงนะก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่นะฮะ เมื่อก่อนนี้เยาวราช
คนเล่า เราเขาเป็นสา
อ๋อทีนี้เข้าพรรษาด้วยอ๋อช่วงเข้าพรรษางดเหล้ากันนะ กับกงกับแก้มก็ขายยาก <laughs> ก็มีผลพวงบ้างนะสำหรับกับแก้มแบบประมาณนี้นะฮะเนี่ยครับ แต่คนทั่วไปก็จะเอาไปกิน ดองกินนะ กินแก้มกินเล่นอะไรพวกนี้นะฮะ
เจ๊เชื่อป่ะเราขายลอตเตอรี่อยู่มีคนมาถามไปสิบสิบล้าน สิบสิบคนลูกค้าเราต้องคอยบอกเขาอยู่เดินตรงนี้เดินเชื่อจีนเชื่ออะไร
เขาก็มาหาตอนถูกใช่ปะ
หาร้านใช่ไหม
ขายอยู่ตรงจุดกับเจ๊เปีย
ไอ้นี่คือปู
มาถามหาเจ๊ว่า
จืดนะฮะเวลาที่เขาเอาไปดองนะ
เลยชุดจีนมาร้านแรก
เนี่ยครับ ยำปูจืดหรือว่าปูดองนั่นเองฮะนี่ครับ ใช้ดองได้นะฮะแล้วก็ใช้ยำนะฮะหรือว่าใครอยากจะซื้อไป
โอ้โห
สับใส่
วันยิ่งเดี๋ยวนี้มีคนมาถาม
มะม่วงนะ ก็สามารถทำได้นะฮะเอาไปทำกินที่บ้านนะ หรือว่าใคร อยากจะเอาไปใส่ส้มตำก็มาซื้อได้นะแบบนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วร้านของ เจ๊ดาเนี่ยเขาจะให้ เครื่องเคียงไปด้วยนะ สามารถเอาไปยำเป็นยำปูจืดไปเลยนะฮะ น่ากินมากนะฮะ
3 ขีด 200ครึ่งโล300ค่ะ ขีดละ70 บาทเนาะ ขีดละ70 บาท เล็ก100ได้ค่ะ
อันนี้เป็นกระเทียมโทนนะ กระเทียมโทนนะฮะ อันนี้เอาไว้โรยหรือว่าแถมด้วยนะ แถมไปให้สำหรับยำกั้งยำปูม้ายำอะไรต่างๆ
100ค่ะโลละ800เอาอย่างเดียวนะมีอะไรบ้างหอยอย่างเดียวเอ้ยหอยแครงอย่างเดียวแค่อย่างเดียว
<laughs>
3 ขีด นะ300มี3 หน้าร้านไม่มีก็มีไลน์แมนมาช่วยค่ะ
อ๋อ มี LINE MAN มี Get อ๋อตอนนี้มีเจ้าใหม่ Get นะ Get เยอะนะตอนนี้นะ
ใช่ ทางบ้าน
Get มี Get มี Grab มี Lalamove LINE MAN สี่เจ้า มีหมดนะ มีหมดเลย อ๋อมีสี่สีมีหมดเลยนะ แล้วก็ อะไรอีกเจ้าหนึ่งนะ เนี่ยครับเขาจะทำ contact ไว้นะฮะใครที่อยู่ในกรุงเทพนะฮะสามารถ สั่งซื้อ ร้านเจดาเยาวราชนะฮะเจดาปูไข่ดองเยาวราชได้ทางMessenger LINE Get หรือว่าอะไรต่างๆนะที่เขารับส่งภายในกรุงเทพนะฮะ นี่ครับ โอ้น่ากินมากเลยนะฮะ
คุณโจมีรีสอร์ทบอกดิเผื่อไปพักที่นี่
อยู่บางพันน้อยครับ อยู่จันทิมารีสอร์ทบางสะพานน้อยนะฮะ
เอาไปเที่ยวต้องไปพัก
ได้
ขีดละ100ค่ะคุณโจ400
กิโลร้อย
นี่แฟนไม่มา
ไม่ได้มาครับ <laughs>
พักผ่อนบ้างเนาะ
อยู่บ้าน พอดีผมมาถ่ายร้านยำร้านอะไรเงี้ยฮะในกรุงเทพหลายร้านแล้วก็แวะมาหาพี่นกคิดถึงนะ <laughs> โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลย อันนี้หมดแล้วก็เติมมีเติมเนาะ ขายจนกว่าจะถึงเย็นนะฮะเขามีสแปร์มีสต็อกนะฮะ
ก็แถวยาว
อ๋อ เข้าพรรษานะ
คิวทัน
ใช่ เมื่อก่อนนี้เอาไม่ทันนะฮะ สวัสดีครับว่างอยู่นะครับเชิญซื้อได้เลยครับ โอ้โหหมู <laughs> หมู ครับ
เอากุ้งสองถุงแล้วก็ 2 ขีดเท่านี้ลูก100 100ก็5ตัว2 ขีดเท่านี้ให้ดู2 ขีดเท่าไหร่นะ2 ขีด200 ขีดละ100 100 5ตัว ละ100โลละพัน กุ้ง200กับอะไร
เอาขีดเดียว
กุ้งสองกุ้งหนึ่ง
เอาขีดเดียวสองถุง
กุ้ง100 2ชุด
นี่หอยแครง แล้วก็หอยแครง
ตามน้ำหนักหนูก็ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กนี่ก็ใหญ่หน่อย 240 200
เราก็แบบ
สับให้ไหมกินเลยไหมสับทุกก้อนให้ไหมคะ กินเลยไหม ให้แม่สับได้ไหม ก็สับเองนะ กุ้งสองกุ้งไข่ตัวหนึ่งนะ
แต่หารไหมล่ะ
มีหนู24กุ้งสอง
อันนี้เท่าไหร่
มีอะไรไหมคะ
เรา
น้ำปลาไม่ใส่นะ
กุ้งอ่ะหารใส่เลยเดี๋ยวก็คงไปด้วยแต่มันไม่กินปู เราหารอันนี้อะไรกัน ฉะนั้น หรือจะกินกุ้งด้วยหรือกุ้ง
400มาซื้อบ่อยไหมฮะ มาซื้อบ่อยไหม บ่อยนะ อยู่แถวนี้เนาะ เป็นไงบ้างราคารับได้ไหม โอเคอยู่นะ แต่ค่อนข้างสูงนิดนึงใช่ไหม ของทะเลก็ยังว่านะ ฮะ <laughs> อะไรนะ ของดองนะ ราคาก็ค่อนข้างสูง
กุ้ง100 2 ถุงแล้วก็อันเนี้ย100 2 ถุง แล้วก็หอย100
150
จ้า โล800โลละ1,600ค่ะ1,600ค่ะ แต่ลูกค้าจะซื้อแบ่งขายอยู่แล้วนะคะตามน้ำหนัก แต่ว่าตัวไม่ต้องตามช่างไป
เขาหยิบปูหน่อย ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ ร้านเจ๊ดาปูไข่ดองโดยพี่นกนะฮะ ยังไงก็มาอุดหนุนนะฮะ มาชิมฝีมือ อาหารทะเลดองแซ่บๆเยาวราชนะฮะ ที่นี่ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
รวมกันไปเลยเหรอ รวมกันเลยใช่ไหม